สวัสดีครับพวกผมปรีชาจะมาเกม ไฟ มวยระดับขั้นสุดยอด ไฟคูณ3นะครับ มากดตรงนี้เลย กดข้างบนนะ โอเคผมเลือกเป็นในตัวนี้แหละเฟียวดิ เอาละครับดูเนื้อเรื่องของเขา เป็นมายังไงครับ มีรถอะไรโอ้โหรถเก่ามากเลย โอ้โหรถเก่ามาก โอ้โหทีวีก็เก่าอีก มีข้างบนอีกอ้าวรถไฟฝันยังเป็นนักมวยครับ ก็เลยชกมวย เดี๋ยวลอง ชึบพอละ
Bienvenidos. Este es el primer combate del torneo.
ดูพูดเข้า
Sabemos que ambos se han preparado duro y se les ve en gran condición.
รอ รอ
Esperamos una gran pelea.
เดี๋ยวชกเดี๋ยวชกเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเฮ้ยเอ๊ะนี่ตัวใหม่นี่ว่ะ เพิ่งเคยเห็นตัวใหม่เนี่ย
No puede ser, es una máquina.
ไม่เคยเห็นตัวใหม่เลยไอ้นี่ตัวใหม่เว้ยมาเลยโอ้โหกากว่ะ ตัวใหม่อะตัวใหม่อะตัวใหม่คิดว่าตัวใหม่เหรอ
Conectó brutal.
ล้มคาตีน มา ได้เลย มามา
Lo tiene, lo tiene y está acabando con él.
มามา มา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 ไม่นี่หลอกลวง ถ้าไม่ตายกูมาดิ
¡Qué boxeador tan completo!
มา มาละถ้าไม่ตายกูโอ้โหเออ โอ้โหไม่ค่อยเยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Puños arriba. Tiene una muy buena defensa. Se le ve en muy buena forma.
โอเค ขอตัดพาร์ทแค่นี้ครับ
La arena a reventar.